สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพาน้องสายทองออกมาอาบน้ำนะคะ คุณแม่คะ ดีใจอะไรไม่รู้นะคะ ดีใจอะไรนี่ ดีใจอะไรคะ คุยเสียงปลอเลย ไหนว่าจะมาอาบน้ำ เสียงใครเอ่ย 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 เออเล่นอะไรนี่ เล่นอะไรนี่ เล่นอะไรคะ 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 เออไม่เล่นไม่อาบน้ำไม่แลน หมูสายตามพ่อไปละ พ่อจะอาบน้ำหมูหนูไม่อาบบ่ <laughs> อาบน้ำดีกว่าร้อนขนาดนี้อยู่ไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> อาบน้ำดีก่อน อาบน้ำดีกว่า เออ ยกมือโชว์ด้วย โชว์มือด้วย
โป้โป้ไม่ได้
นั่น นั่นเออ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ แม่แลนอาบน้ำแม่แลน แม่แลนอาบน้ำหน่อยแม่แลน ขยันอาบน้ำหน่อยแม่แลน พากันอยู่ริมหาดทำไมนี่ นั่น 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 ไปหาพ่อ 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 แม่แลนก็ต้องตามหนู อืม ทั้งอาบทั้งคุยนะคะ เย็นมากนะคะ เย็นมาก เออ เออ แม่แหลนไม่กล้าอาบน้ำกลัว กลัวหนาวบ่ นี่แม่แหลนหนาวบ่ <laughs> มุดน้ำ <laughs> ฟังเอานะคะ คุณเมย์จ๋าว่ามีความรู้สึกยังไงนะคะ ได้อาบน้ำนะคะ
แล้วนอนลงนอนลงแล้วนอนนอน
<laughs> แม่แหลนนอน
นอนลง
นอนแช่น้ำแม่แหลน บอกแม่แหลนให้นอนแช่น้ำอ่ะลูก เออ แช่น้ำมันหนูนี่ นั่น ชื่นใจ ชื่นใจนะคะ สระน้ำส่วนตัวนะคะคุณแม่จ๋าสระโรงเรียนนะคะไม่ค่อยมีใครมาเล่นนะคะสระนี้ มีแต่ทรายทองกับแม่แหลนนะคะมามาครอบครองเลย <laughs> ช่วงปิดเทอมนะคะคุณแม่ <laughs> สนุกหมูทรายเลยนะคะนี่ <laughs> ชอบอาบน้ำไหน ไหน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  พี่จามันมาเล่นน้ำกับหนูเนี่ยพี่จาวันนี้ พี่จาเขามาอาบน้ำวันนั้นแล้วเขาคันนะคะเขาเลยไม่มาอาบเขาคันมากเลย แม่แหลนคันไหมแม่แหลน ทั้งอาบทั้งคุย ทั้งอาบทั้งคุย จะไปไหนจะไปไหนเห็น เออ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 จะเป็นอันนี้เล่นหาดก่อน เล่นหาดก่อน
ดูวันครับดูวัน
ไปถูตัวก่อนนะคะมันไม่อยู่ละหาพ่อดีกว่า <laughs> สะบัดงวงสะบัดงาด้วย <laughs> สะบัดงวงสะบัดงาใหญ่เลย ขึ้นลงขึ้นลงเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
หายตัวแล้ว
อำพรางตัวละ ดูพ่อมุดน้ำด้วย <laughs>
ก็หาย
แม่แหลนแม่แหลนเล่นอะไรอย่างนี้แม่แหลนเล่นอะไร ดูแม่แหลนก็ถูตัวอยู่บนบก
เป็นแห้งร้ายพอจะถึงอยู่ลง
เออขยับมาเล่นใกล้ๆฝั่งไงลูก มันอยู่ไกลแม่ เล่นใกล้ๆตรงนี้ก็ได้เออ ใกล้ๆจะได้เห็นชัดๆดูแม่แหลนเล่นน้ำดูเล่นนะคะเล่นบุกนะคะคุณ
แล้วดึก โคกโคก
เออดูแม่แหลนเออ
เรียกแม่แล้ว
ดูตัวเขาคันหรือเปล่านี่
แห้ง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เนี่ยแม่แลนเรียกแล้ว
สุดยอดเรียกแรงแท้แม่แหลน เรียกแรงแท้
เอาละ
เรียกแรงแท้เรียกหนูทำไมแรงแท้เรียกเบาๆก็ได้ เรียกเบาๆก็ได้แม่แหลนหนูไม่ชอบเสียงดัง หนูไม่ชอบเสียงดังนะคะ เออแม่แหลนขึ้นไปไหนน่ะเออ เออเออ เออก้าวไปไหนนี่ ก้าวไปไหนนี่
แลนเอ้ยแลนแลน
ก้าวไปไหนนี่
แลนเอ้ย
ก้าวไปไหนก้าวไปไหน
แลน แลนเอ้ย มาเด้อมาเด้อถอย
แม่แหลนจะไปไหนคะมีข้าวไหมนั่น
ถอยมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อไปไหนเด้อ
มามามาอย่าไปพุ่นมานี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพ่อเรียกแล้วพ่อเรียกแล้ว
มาแลนมา มาพี่มาพี่พาลูกไปยังคุณ
พ่อเรียกแล้ว เขาให้มาอาบน้ำลูกให้มาอาบน้ำนะคะหนูร้อน
มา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  มา
ไหนหนูว่าหนูร้อน
มาเลยมา
เออเอาเอาล้อรถมาด้วยเอาล้อรถมาด้วย เอาล้อรถมาด้วย
โอ้โอ้เรียกแม่แหลนทรายทองมาเอง
<laughs> หมูใส่ว่า หมูใส่มามาอาบกับหนูแม่แหลนเป็นเพื่อนหนูด้วย
เล่นปะ ชอบน้ำชอบน้ำแหลนมายัง
มา นั่นนั่นนั่น <laughs>
เฮ้เฮ้เฮ้แม่แหลนมาเฮ้
เนี่ยแหละไม่กล้าลงน้ำอาบนะเนี่ย ลองจุ่มตัวหน่อยแม่แหลนตัวไม่สวยเลยนี่ ลงแต่ขี้ตม <laughs> เฮ้ยเสียงอะไรหรอมายืนบังกล้องเนี่ยเต็มตัวเลยนี่แม่แหลนนี่ โชว์กล้องโชว์ความสวย อาบน้ำวะตัวทิ้งตัวลงวะ ไม่ค่อยอยากอาบน้ำนะนี่นะนี่ ดูอากาศร้อนนะคะคุณแม่จ๋าอากาศจะร้อนมากเลยนะคะดูนะคะ ฟ้าท้องฟ้าโล่งเลย จะมีฝนหรือเปล่าแบบนี้ ท้องฟ้าโล่งเลยมาทางนี้ลูกมาทางนี้มาอาบทางนี้นี่ อาบให้แม่แหลนด้วยแม่แหลนทำไมอาบน้ำแม่แหลนขี้เกียจอาบน้ำ นะคะคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะคุณแม่จ๋านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจช่องน้องทรายทองด้วยจ้านะคะ สวัสดีค่ะ อาบต่ออาบต่อ